สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็มาดูกันว่าราคาทองตั้งแต่สมาคมเปิดตลาดเช้านี้มานี่ยังไม่มีวี่แววว่าจะลงเลยนะ แล้วคนที่มีสถานะซื้ออยู่เนี่ยพี่จะขายราคาไหนดี หรือว่าคนที่ตกรถอะน้องก๊อฟเนี่ยพี่ยังไม่ได้ซื้อเลย พี่จะซื้อได้ราคาไหน หรือแม้แต่คนที่มีสถานะขายอยู่เนี่ยมันจะลงมาให้พี่ไหม มาดูปัจจัยทางพื้นฐานทาง fundamental กันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องกันที่ราคานะครับ มาดูนะฮะ วันนี้ คืนนี้ไม่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับ แต่ว่ามีแถลงตอนช่วงตีหนึ่ง เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ คุณอีวานนะครับผม มาดูกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับ มีการซื้อเข้าเมื่อคืนวันศุกร์นะครับ ห้าจุดแปดสอง ตันนะโหเยอะมาก เป็นการซื้อครั้งเดียว เยอะในรอบหลายเดือนนะครับ ถือครองนะครับ ตอนนี้ หนึ่งพันยี่สิบห้าจุดหนึ่งห้า ตันนะครับ ในปัจจุบันนะ อันนี้ก็มาทำตารางให้ดูนะครับว่าสิ้นเดือนมกราเนี่ยขายไปแล้ว สิบจุดหกหนึ่ง ตันนะ สิ้นเดือนกุมภาก็ขาย หกสิบหกจุดหก ตันนะ มีนาก็ขายอีก ห้าสิบหกจุดศูนย์สาม ตัน และเมษาขายไปแล้วกว่า ยี่สิบจุดสี่หก ตัน ตอนนี้เพิ่งเข้าเดือนพฤษภาเนี่ย เพิ่งจะสัปดาห์ที่สองเนี่ยในตอนนี้เนี่ยซื้อไป แปดจุดหนึ่งหนึ่ง ตันเนี่ย จะซื้ออีกไหม นะครับ เพราะถ้ารวมขายออกตั้งแต่ต้นปีเนี่ยขายไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้าเก้า ตันนะครับ ก็มาดูกันต่อไปครับ แต่ว่าการที่ซื้อบวกระดับ ห้า ตันกว่าเนี่ย ส่วนตัวให้น้ำหนักขึ้นนะ อ่ะคราวนี้มาดู ข่าวใหม่จริงๆนะ ต้องเรียนพี่เลย ไม่มีนะ จริงๆอะราคามัน panic จากการประกาศตัวเลขเนี่ยอันนี้ก็เลยทำให้ดูในคืนวันศุกร์นะครับ ตอนทุ่มครึ่งนะครับ เป็นในเรื่องของ รายได้เฉลี่ย นี่นี่นี่อันนี้ ตัวเลขเดิมอยู่ที่ติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาที่ ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้เฉลี่ยเนี่ยเขาดันเพิ่มขึ้นที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ไม่ดีเนี่ยลบทองละ เพียงแต่ว่าการจ้างงานเนี่ยตัวเนี้ย ซึ่งออกโดยภาครัฐบาลด้วยนะ Non-Farm Employment Change เนี่ยตัวนี้เนี่ย ตัวเลขเดิมเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น รายนะครับ แล้วคาดการณ์ว่าการจ้างงานจะเพิ่มถึงระดับ เก้าแสนเก้าหมื่น ราย จะออกมาจริงเนี่ยผิดคาด เพียง สองแสนหกหมื่นหกพัน ราย จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้จ้างการจ้างงานลดนะพี่ พอเราเข้าไปดูในเนื้อความจริงๆเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากมาตรการอ่ะของคุณไบเดนไง คุณโจไบเดนอ่ะ ว่าการแจกเงินให้กับผู้ตกงานเนี่ยเป็นสัปดาห์ละ สามร้อย เหรียญต่อสัปดาห์จำได้ไหมครับผม จนถึงสิ้นเดือนกันยานะครับ ซึ่งแรงงานกลุ่มนี้เขาก็ยังไม่ได้กลับเข้ามาในตลาดเท่านั้นเอง เพราะว่าจากแรงงานอ่ะหนึ่งในสี่ของเขาอะนะครับ ของทั้งหมดพูดง่ายๆที่ได้รับเงินเยียวยาเนี่ย เขาได้เงินเยียวยาได้ได้มากกว่าค่าจ้างของเขา งั้นก็ยังไม่ต้องทำงาน ก็รอรับเงินไปก่อนนะพูดง่ายๆนะครับผม ก็ทำให้การจ้างงานเลยลดลง ลดลงนะครับ อันนี้ unemployment rate นะครับ unemployment rate จาก หกจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ คาดการณ์ว่าจะลดลงที่ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือพูดง่ายคนว่างงานนะพี่ คนว่างงานเขาเพิ่มเนี่ย หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ้าวว่างงานเพิ่มงี้ก็บวกทองเลย ทองมันก็วิ่งตาตั้งเลยนะครับ วันศุกร์เพราะแบบนี้ อันนี้ตัวนี้มีเพิ่มมานิดหน่อยแต่ว่า ตอนช่วงหลังสามทุ่มไม่ค่อยมีอะไรแล้วไงพี่ ไอ้ตรง Final Wholesale Inventory เนี่ย ตัวสินค้าคงคลังเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเลขเดิมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ และคาดการณ์ว่าจะเท่าตัว เท่าเดิม พูดง่ายๆ แต่ว่าออกมาลดลงเนี่ย เอ้า สินค้าคงคลังลดลงแสดงว่า มีการจับจ่าย บวกทองนะ จริงๆอ่ะ ก็เขียนไว้ลบทอง ลบต่อทองเลยนะครับ แต่ไม่ใช่อ่ะ มันลดลงนะ ตัวนี้นะครับ ก็หมดแล้ว เรื่องข่าวไม่มีแล้วนะ และอีกตัวนึงที่หลายคนจับตานั่นคือเรื่องของ พันธบัตร แต่ก็ให้ดูก่อน พี่ดูนะ ตัวเลขเนี่ยออกมาไม่ดีอ่ะ เอ้า บวกทองแล้วทำไมหุ้นบวกอ่ะน้องก๊อฟเนี่ยหุ้นบวกหมดเลยนะ ทั้งดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวท็อปเลย ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พี่รู้ไหมว่า NASDAQ จริงๆแล้วขึ้นยากมากนะครับ ตัวขึ้นเนี่ย ที่มีผลต่อพวก เอ่อ กองทุนเกษียณอายุเขาเงี้ย ดาวโจนส์นะครับ เพราะว่ากองทุนรวมบ้านเขาลงทุนหุ้นเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ผมเรียนก่อน ฉะนั้นดาวโจนส์เรื่องร่วงเนี่ยยากนะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูต่อ นี่ไง พันธบัตร สหรัฐอายุ สิบ ปีนะครับ อันนี้คือล่าสุดเลยนะ นี่ก็เพิ่งทำเนี่ย นี่เพิ่งทำหลังเที่ยงเลยนะเนี่ย เนี่ยปรับตัวลงมานะครับ ถ้าพี่ดูข่าวเมื่อเช้า มีการปรับตัวขึ้นเนี่ย เนี่ยล่าสุดเลย เดี๋ยวนี้เลยเนี่ยเพิ่งทำนะ หนึ่งร้อย ลงมาศูนย์นะ ถ้าวัดเนี่ยก็เท่ากับว่าจบ pattern เนี่ย invert head and shoulder หรือใครจะมองเป็น cup ก็ได้ ถ้ามองเป็น cup ก็มีโอกาสขึ้นต่อ ถ้าขึ้นต่อก็น่าจะบวก แต่พอมันเป็น invert เนี่ย มันครบด้วยเงื่อนไขของ pattern เขาก็พักตัวลงเท่านั้นเอง จุดนี้ก็ยังไงให้ระวังนะครับ ก็ถ้าหากว่าพันธบัตรตัวนี้ปรับตัวลง อันนี้มาดูอันนี้ เนี่ย ปรับตัวขึ้นนะ เนี่ย นี่คือภาพที่ก็เพิ่งทำนะ อันเนี้ย วัดหนึ่งร้อยขึ้นมาศูนย์เนี่ย เทสแนวรับ ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ น่ะ ดีดเลยนะครับ ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐหรือ Treasury Yield เนี่ย เขาปรับตัวขึ้นระยะสั้น สิบ ปียังไงก็ มันมีโอกาสเป็นลบต่อทองนะพี่ อันนี้พิจารณานิดนึงนะครับ มันไม่ได้ตัวแปรอันนี้อย่างเดียว ต้องมาดูตัวอื่นด้วยแบบนี้นะครับ Dollar Index ล่ะ วัด หนึ่งร้อย ขึ้นมาศูนย์ พักแนวรับ จำได้ไหมครับ เขาจะเด้งแรงๆจากในกรอบเนี้ย ราคาใดราคาหนึ่ง test รับแรกเห็นไหม เด้ง ไม่ผ่าน ต้านนะครับ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง เนี่ย ตรงนี้มันเป็นแนวต้านระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไง พอเขาไม่ผ่านเขาก็พักลงมาใหม่ test แปดสิบแปดจุดหก ก็อยู่ที่จะหลุดลงไหมอ่ะ เพราะว่า indicator ปรับตัวลงอยู่ ถ้าปรับตัวลงแบบนี้นี่ส่งผลบวกต่อ spot ทองนะครับ ก็ต้องดูว่ารับอยู่ไหม ถ้ารับไม่อยู่ก็รับถัดไปนะครับ Dollar Index ก็จะมีผลต่อค่าเงินบาทนี่ภาพนี้ก็จะไม่เหมือนกับคลิปเมื่อเช้าอันนี้ก็ก็ย่อย time frame นะครับชุดนี้อ่าหนึ่งร้อยข้างบนนะครับ มาศูนย์เป็นการวัดแบบหาเป้าลง พูดง่ายๆนะครับ เขาหลุดเนี่ย แนวรับใช่ไหมครับ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ตอนนี้กลายเป็นแนวต้าน สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า เลยตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง นะตอนนี้ก็เคลื่อนที่อยู่บริเวณนี้ให้ความสำคัญกับแนวรับ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ถึง สามสิบจุดแปดแปด ตรงนี้ในกรอบนี้ ถ้าหากว่าลงมาโซนนี้แล้วเขาไม่หลุดก็โอกาสที่จะกลับขึ้นไป สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ถึง สามสิบเอ็ดจุดสามห้า มีนะครับแต่ตอนนี้ indicator ปรับตัวลงไง น่าจะยังคงลงได้อยู่นะครับแต่ถ้ายื้อก็เตรียมตัวเจอเขาสะบัดขึ้นนะเพียงแต่ว่าตอนนี้จุดสูงก็เตี้ยลง น่าจะเคลื่อนที่อยู่ในกรอบนี้จนกว่าจะยืนเหนือ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ขึ้นมาได้ จะส่งผลถึงจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่งนะครับ เอาคราวนี้มาดูในส่วนของทองคำแท่งนะครับ ชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยในเมื่อ จุดต่ำยกขึ้นเห็นไหม วิธีการวัดเราก็จะวัดเปลี่ยนไปเราก็จะตีวัดหาเป้าขึ้นเลยคราวนี้เป็นการวัดแบบ Fibonacci แบบ projection นะครับ ราคาตอนนี้ที่พักตัวอยู่เนี่ยนี่เท่าไหร่ สองหมื่นเจ็ดพันหกสิบ นะครับ ก็ตั้งใจทำหลังจากเที่ยงครึ่งไปแล้วเพราะว่าอยากให้ดูตอนช่วงบ่ายมันจะได้อัปเดตเท่านั้นเองช่วงบ่ายจนถึงคืนนี้น่าจะขึ้นที่ไปไหนที่ทางไหนนะครับ คราวนี้ก็มาดูกันว่าในเมื่ออยู่แบบนี้ใช่ไหมเอาแนวต้านก่อนเลยต้านสำคัญ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบ ตรงระดับ Fibonacci หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะพูดช้าๆนะอันนี้สำคัญกับพี่ๆอยากให้อยากให้ทราบนะครับแล้วถ้าเกิดเขาฝ่าตรงนี้ไปได้ล่ะน้องก๊อฟมันโล่งมากเลยนะใช่มันโล่ง จะมีแนวต้านอีกทีเนี่ยความสูงประมาณเนี้ยแต่พี่ลองดูก่อนนะว่าความสูงชุดถัดมาเนี่ย เวลาที่เขาไม่ผ่านนะเขาพักอย่างนี้เลยนะ โซนเนี้ยอันตรายมากเลย แล้วถ้าเกิดเขาฝ่าไปได้ล่ะก็เนี่ยเป้าขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะราคาทองคำแท่งเก้าหกห้าอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทครับตรงนี้ ถ้าฝ่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะแล้วถ้าเกิดขึ้นไม่ได้มันจะมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ตรงนี้เห็นไหมครับแถวนี้และ สองหมื่นหกพันแปดร้อย แถวนี้ถ้าหลุดพี่ลองดูนะถ้าหลุดเนี่ยก็ให้ไว้ สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ ตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่พี่ลองดูตอนนี้เขาขึ้นก่อน ฉะนั้นถ้าเขาหลุดตั้งแต่ สองหมื่นหกพันแปดร้อย เขาจะหล่นแบบโคมเดียวเนี่ย ก็ได้นะเพราะวันนั้นมันไม่ได้มีข่าวอะไรสำคัญแรงๆมากนะก็เรียนพี่ก่อนนะอันนี้เป็นวันพฤหัสนะ ชุดเนี้ย แท่งเดียวเลยเนี่ยเกินหมดทุกแท่งที่เคยลงมานะครับเปี้ยงขึ้นมาเลย ฉะนั้นแนวรับที่มีนัยสำคัญถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า สองหมื่นหกพันแปดร้อย จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบ ครับแถวนี้ นั่นคือแนวรับระดับ หนึ่งร้อย ถ้าหล่นลงมาพักแล้วไม่หลุด การลงจะยากมาก จะมีโอกาสไถขึ้นกลับไปต่อเลย ถือว่าพักจบแล้วนะครับ ต้องเรียนก่อนนะ แล้วถ้าเกิดเขาหลุดแล้วน้องก๊อฟนี่ไง สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ครับ บริเวณฟิโบนัชชี หกสิบเอ็ดจุดแปด พี่ๆที่เทรดทางเทคนิคแล้วได้ฟังอยู่ จะเข้าใจเลยว่า ใช่ มันเป็นแบบนี้จริงๆ ถ้าการวัด projection แล้วมันจบชุดขึ้นน่ะ มันจะมีแนวรับสำคัญคือสองแนวนี้ อยู่ที่หลุดหรือไม่หลุด ถ้าไม่หลุดก็เด้งต่อ ถ้าหลุดก็เนี่ย เป้าถัดมา ก็ไม่ได้พูดเพื่ออวยคนที่มีสถานะขายนะพี่ แต่เรามองตามเนื้อผ้านะ อ่ะ คราวนี้มาดู ร้านทอง โฟร์ไนน์ นะ พี่ๆที่ลงทุน โฟร์ไนน์ ตอนนี้ก็โอ้ราคาใกล้แนวต้านแล้ว ตอนนี้นะครับ ห่างไม่เยอะหรอก ให้ความสำคัญกับแนวต้าน สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหก บาทแถวนี้นะครับ ฝ่าไหม ถ้าฝ่าก็แนวต้านถัดไปก็ก็ก็ให้เลยร้อยหนึ่ง อย่างเก่งเลย ถ้าขึ้นมาแล้วฝ่าไม่ได้รับพักก็ให้ระวังจากที่เขาเคยกระทำลงมาก่อนนะ เวลาขึ้นนะพี่ดูเนี่ย ขึ้นแท่งมันจะสั้นๆนะ แต่เวลาลงเนี่ย โอ้โห ยังกับกดลิฟต์นะ ถ้าฝ่าไปได้ต้านถัดไปนะครับ หรือเป้าการขึ้นของสมการทั้งชุดนี้เลย สองหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบหก บาทแถวนี้ครับ แถวนี้ โฟร์ไนน์ นะครับ โฟร์ไนน์ แนวรับล่ะ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบ แถวนี้แหละ ไม่ได้ไกลมาก แต่ถ้าหลุดเนี่ย ตัวนี้จะสำคัญกว่า สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาท นะครับ แถวนี้ครับ แถวนี้ และ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้า บาท นี่บริเวณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแถวนี้ แต่ว่าแถวเนี้ย พี่ดูนะ ดูนะ ราคานี้นะ ถ้าหลุดมันเป็นชุดนี้ที่ขึ้นมาเต็มแท่ง ฉะนั้นถ้าหลุดแนวรับสำคัญเขารออยู่ข้างล่างนะครับ ชุดนี้ indicator ปรับตัวขึ้นน่ะ ให้น้ำหนักในการขึ้นก่อนน่ะ ในตอนนี้ โอกาสปรับตัวลงค่อยว่ากันน่ะ อยู่ที่ว่าเกิดสัญญาณขายเมื่อไหร่ แล้วค่อยคิดเรื่องการปรับตัวลง อ่ะ คราวนี้กลับมาดู จี โอ นะครับ จี โอ เอ็ม เทรดในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ชุดนี้ทั้งชุดทำการวัดเนี่ย ด้วยความที่เขามี gap เนี่ย เราจะ เราจะวัดแบบ project ขึ้นเนี่ย มันจะดู เราอาจคาดเคลื่อน ฉะนั้นในเมื่อเขาหล่นลงมาแรงใช่ไหม ก็ตี retest สวนฟับขึ้นไป เนี่ย ตีขึ้นไปเลย จะได้เป้านะครับ แนวต้านนะ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก ตอนนี้ตลาดปิดอยู่ ต้องไปรอดูช่วงบ่ายๆ เดี๋ยวเขาเปิด เดี๋ยวพี่ลองดูนะว่าฝ่าได้ไหม เพราะตอนนี้เขาขึ้นไปจะมีแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ครับ สำคัญแล้ว อันเนี้ยสำคัญเลย ดูนะ เนี่ยชนแถวนี้ ส่วนตัวก็มองแถวนี้สำคัญแล้วนะครับ ถ้าฝ่าไปได้ก็ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด แถวนี้ และ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญตรงนี้นะครับ แนวรับสิ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยตรงกับ ฟิโบนัชชี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แถวนี้เป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยสำคัญนะ หลุดไหม พอหลุดเนี่ยพี่เห็นภาพนี้ไหมครับ เขาเป็นแนวรับสำคัญและเขาเป็นแนวต้านสำคัญมาตลอดไหมเขาไม่เคยฝ่า พอฝ่ากันเนี่ยเต็มแท่งเลยเต็มช่องทั้งช่องเลยในวันศุกร์ แนวรับคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ครับ และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า แถวนี้ หลุดไม่ได้นะเนี่ยหลุดก็มีโอกาสปรับตัวลง แต่ตอนนี้เขาขึ้นได้อยู่ อย่าเพิ่งคิดเรื่องปรับตัวลงนะครับ เขายังขึ้นได้ในตอนนี้ คราวนี้มาดูในส่วนของ จี โอ เอ็ม นะครับ จี โอ เนี่ยหนึ่งร้อยข้างบน ศูนย์ข้างล่าง วัดเป็น retest ฝ่าแนวต้านเห็นไหม ฝ่า หกสิบเอ็ดจุดแปด ขึ้นมาได้ ฉะนั้นให้น้ำหนักการขึ้นก่อนเลย ให้ความสำคัญกับแนวต้าน สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบ นะครับ ตอนนี้อยู่ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะนี่ต้านสำคัญบริเวณฟิโบนัชชี เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นถ้าตรงนี้เริ่มเป็นต้านสำคัญแล้ว แต่ฝ่าระดับ สองหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบ เนี่ย โอกาสถึง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ มี มีนะครับ ฉะนั้น สองต้านนี้จะสำคัญมากเลย แล้วถ้าเกิดฝ่าแล้วน้องก๊อฟนี่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ เท่ากับเขาขึ้นครบทั้งชุดเป็น invert head and shoulder ทั้งชุดครบ ฉะนั้นต้านนี้จะมีนัยสำคัญมากนะครับ ให้ความสำคัญกับแนวรับ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบ เนี่ยแหละ ขึ้นยังไม่มีแท่งพักเลยนะ บอกก่อน ฉะนั้นถ้าพักเนี่ยใช้ได้แน่นอนนะ แต่ตอนเนี้ย ในเมื่ออารมณ์ตลาดเขาขึ้น เราก็ต้องเล่นตามตลาดเขาไปก่อนขึ้นใช่ไหมขึ้นก็งั้นขึ้นไป แนวรับ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบ สองหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบ ดูเลยครับ ขึ้นเต็มช่องทุกอันเลยนะ และ สองหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบ มันมีแรงซื้อและซื้อขึ้นมาได้ ฉะนั้นสิ่งที่มีนัยสำคัญคือเมื่อไหร่ที่แท่งเริ่มสั้น เริ่มพิจารณา เนี่ยขึ้นเห็นไหมแท่งและแท่งเริ่มสั้น มันจะเกิดอาการแบบนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีแสดงว่าขึ้นอยู่นะครับ indicator ปรับตัวขึ้นขึ้นก่อนครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ Gold Spot นะครับ เป็นวิธีการวัดแบบอ๋อขึ้นใช่ไหมได้งั้นก็วัดตามไปเลย อยากรู้ว่าเป้าขึ้นเท่าไหร่ เป็นการวัดแบบ Fibonacci แบบ Projection จะไม่เหมือนอันนี้นะ นี่เป็นวัดแบบ Retest นะครับ นี่อยากรู้ว่าขึ้นได้ไหมเอออยากรู้ว่าขึ้นไปได้อีกเท่าไหร่ วัดความสูงชุดนี้ หนึ่งศูนย์ตรงนี้ วัดหาเป้าขึ้น ฝ่าเรียบร้อย ปั้งขึ้น นี่เป้าขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วโซนนี้แหละน้องก๊อฟก็อาจจะพูดละเอียดให้พี่ๆบางท่านที่อยากเรียนรู้นะ ฟังนิดนึงนะ อะไรที่เกินหนึ่งร้อยโซนนี้คือโซน false break ทั้งหมด ไม่ใช่อะไรเออะข้างบนคือ false break หมดไม่ใช่นะ ต้องเกินร้อยด้วยนะครับ เกินร้อยถึงจะเป็น false break ฉะนั้นเวลาอะไรที่เกิน false break ในชุดนี้เราจะเรียกว่าเมื่อไหร่ที่ปรับตัวลง โซนเนี้ยโซน false break เราจะเรียกเป็น irregular ทันที irregular คือเวลาลงก็ลงหนักอะพูดง่ายๆนะครับ ถ้าขึ้นชุดนี้ให้แนวต้านก่อน เดี๋ยวไปไกล หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ครับผมโอ้แถวนี้เลย เนี่ยแถวตอนนี้แหละ สามสี่ สามสี่ สามห้าเนี่ยแถวเนี้ยฝ่าไหม ตรงนี้คือ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนาะงั้นโอกาสขึ้นไปที่เดิมมีเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่นะ เขาจะมาพัก หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ เราพักเลยไม่ได้ ฉะนั้นการวัดนี้มีนัยสำคัญ คิดพูดง่ายๆว่าเรามาถูกทางมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ นี่เป็นแนวต้านถัดมา และ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม อยู่ที่ฝ่าได้ไหม เนี่ยแท่งขึ้นเนี่ย ถ้าฝ่าได้ อันนี้ถือเป็นเป้าเลยนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ครับ แต่ถ้าหากว่าไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ให้ระวังการพักไว้ด้วย ให้ความสำคัญกับแนวรับไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า แถวนี้ และ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ เนี่ยใกล้ๆนะครับ นี่นี่แถวนี้แถวนี้แถวนี้ และ หนึ่งพันแปดร้อยสาม หนึ่งพันแปดร้อยสาม ชุดนี้ถ้าหากว่าขึ้นแถวนี้แล้วหล่นลงมาแล้วไม่หลุด หนึ่งพันแปดร้อย จำง่ายๆ ขึ้นต่อ แล้วถ้าเกิดหลุดแล้วน้องก๊อฟเอาแถวนี้เลย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม นี่คือเป้าที่พี่ๆจะเจอ แต่ตอนนี้ indicator ปรับตัวขึ้นยังไงขึ้นก่อน จบครับ จบแล้ววันนี้มีเพียงเท่านี้เลย ขอให้พี่ๆโชคดีในการลงทุนทุกๆคนทุกๆท่านนะครับอวยพรให้เลย สวัสดีครับ